จารึกวัดโพธิ์ มรดกความทรงจำแห่งโลกที่สะท้อนศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทย ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่คนไทยเคารพและผูกพันอย่างเหนียวแน่น และหนึ่งในนั้นคือ จารึกอุบาสกเอตทัคคะสิบคน ที่ติดอยู่บริเวณเชิงผนังหว่างหน้าต่างด้านทิศใต้และทิศตะวันตกของวิหารพระนอนหรือวิหารพระพุทธไสยาสน์ จารึกอุบาสกเอตทัคคะนั้นสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม กล่าวถึงประวัติของอุบาสกเอตทัคคะทั้งสิบคน หรือคฤหัสถ์ชายผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย แสดงตนนับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ซึ่งแต่ละท่านล้วนมีความเป็นเลิศในด้านต่างๆ
เช่น
อนาถบิณฑิกะเศรษฐี แห่งเมืองสาวัตถี เศรษฐีผู้บำเพ็ญทานมาก ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ครั้งได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถบรรลุเป็นพระโสดาบัน ตลอดจนความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้สร้างวัดเชตวันมหาวิหาร ถวายเป็นพุทธสังฆาราม และเอาใจใส่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจ จึงได้รับยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นอุบาสกผู้เป็นเลิศในการเป็นผู้ถวายทาน และเป็นยอดแห่งอุบาสกทั้งปวง เรื่องราวของเขาถูกจารึกไว้ในศิลาแผ่นที่สองทางด้านทิศใต้เชิงผนังหว่างหน้าต่างของวิหารพระนอน ส่วนเรื่องราวของอุบาสกเอตทัคคะท่านอื่นที่มีจารึกไว้ได้แก่ ตปุสสะและภัลลิกะผู้ถึงสรณะก่อน จิตตคหบดี ผู้เป็นธรรมกถิกะ หัตถกะอุบาสก ผู้สงเคราะห์บริษัทด้วยสังคหวัตถุสี่ พระเจ้ามหานามะ ผู้ถวายปัจจัยสี่อันประณีต อุคคหบดี ผู้ถวายโภชนะเป็นที่ชอบใจ อุคตะคหบดี ผู้เป็นสังฆอุปถาก สูรามภัทเศรษฐี ผู้เลื่อมใสอย่างมั่นคง ชีวกะโกมารภัจเป็นที่รักของปวงชน และนกุลปิตะคหบดี ผู้มีความคุ้นเคยในพระพุทธเจ้า